เข้ามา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  เฮ้ย มาอะไร มึงจะบ้าเลยเนี่ย มึงมาตอนไหนเนี่ย มึงบ้าเหรอ
พ่อเหงื่อท่วม พ่อเหงื่อท่วมอ่ะ
เหนื่อยมาก
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
ต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่รายการของพ่อป๋องฮะ อี พี นี้นี่มานี่เลยครับเห็นอยู่ด้านหลังไหมนี่ เดอะช็อคเล่าเล่นหลอนครับที่เราจะจัดที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะฮะแล้วก็ซีคอนสแควร์บางแคครับวันที่เรามาบันทึกเทปเนี่ยคือวันที่เป็นรอบ press ฮะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนั่นเองครับนะฮะซึ่งตอนนี้อยากให้ดูภาพบรรยากาศโดยรวมก่อนนะอันนี้คืองานยังไม่เริ่มนะนะครับเนี่ยยังไม่เริ่มนะแต่จะเห็นนะฮะจะมีส่วนที่เป็นเวทีนะเอาไว้พูดคุยเสวนาคุยเรื่องผงเรื่องผีกันนะแล้วก็มีบ้านทั้งหมดเนี่ยห้าหลังด้วยกันนะที่จะชวนทุกคนเนี่ยมาตะลุยเข้าบ้านผีกับเรานะเนี่ย มีหมดเลยนะมีทั้งห้องดับจิตนะฮะมีทั้งโรงหนังขังวิญญาณแล้วก็มีอีกหลายบ้านเลยครับนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีบูธที่เป็นขายอาหารอาหารก็จะเป็นเมนูถ้าหลายคนที่คิดถึงร้านเดอะช็อคข้าวต้มผีอ่ะจะมีเมนูที่เกี่ยวข้องกับเมนูผีๆนี่แหละนะฮะเรียกว่าน่ารับประทานด้วยนะฮะแล้วก็น่ามาลิ้มลองมากๆเลยครับนะเดี๋ยวบรรยากาศวันนี้รอบ press เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันแล้วกันในพ่อป๋อง อี พี นี้ครับ
ไหว้กูยังเนี่ย
สวัสดีครับพี่ตั๊กครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มาช่วยงานน้องนะ
ขอบคุณมากต้องอาศัยพี่ตั๊กพี่หนุ่มพี่ๆทุกคนเลยครับที่เอ็นดูผมครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
เหมือนเดิม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ย ป๋องเองป๋องเอง กูต่อยเลยต่อยอะไรแล้วโอ้ยโอ้โหพี่ตั๊กขอบคุณมากนะอุตส่าห์เข้าไปนะโอ้ย คุณเป็นน่ารักคุณเป็นอย่างนี้
โอ้โห
โอ้ยอะไร
ไม่น่ากลัวเลย
พูดดี
น่ากลัวน่ากลัว ฝากด้วยฮะ
ๆครับผม
ครับผมโอเค
มันแล้วไม่เอาเอลซี่เลยเข้ามา
อะไรฮะ
มันคือไม่ได้อยากได้มึงนะกูอยากได้กูอยากได้เอลซี่ กูไม่ได้อยาก
ผมไปเอาเมีย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เอาที่ไหน
กูหมายถึงไม่ได้
งง
คำถามหมายถึงว่า
ไปเอาเมียคือ
กูอยากให้เอลซี่อ่ะมาถ่ายรายการเนี่ยกูกูไม่ได้อยากให้ได้มึงถ่ายเอลซี่มันน่า
ไงพ่อ
เอลซี่มันน่ารักเวลาเอลซี่มันมาแล้วมันเข้าบ้านผีอย่างเงี้ยมึงก็ต้องไปนู่นอ่ะผมนู่นนู่น
อ้าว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 ต่อหน้าเมียกูด้วย ดีดีเดี๋ยวก็ดึงฟันหลุดเลย โอเคฝากด้วยนะฮะ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
น่ากลัว
น่ากลัวจากใครน่ากลัวจากพ่อเราหรือเปล่าป้าป้าเราทำไม
แต่ว่ารู้ว่าศพมันย้าย
แล้วเอลซี่แล้วมันเป็นไง
บิลีฟบิลีฟ
อ๋อบิลลี่บิลลี่แล้วเป็นไง
ร้องไห้ไม่ไหวแล้ว
แล้วคุณแม่เอลซี่ไม่ได้เข้าด้วยเหรอ
เข้าค่ะ
ไม่ได้ทิ้งลูกนะ
ไม่ได้ทิ้งเขากอดแน่น
อ๋อเหรอ โอ้แล้วบิลลี่ร้องไห้เลยลูก
นะ
โอ้ยร้องไห้เลย
ป๊าป๊าบอกทำไม
โดนป๊าป๊าแกล้งโดนป๊าป๊าแกล้งทำไมศพย้ายโอ้ยของเล่นลูกของเล่นลูก
แล้วตั๊กก็ไม่ไปเปิดประตูมันหลงทางพาเราวนอยู่
มามันเขาวงกตใช่ไหมล่ะอ๋อหาไม่เจอไม่ต้องโกรธเล่นๆนะลูกนะโอเคโอเคโอเค เอาละพอมาถึงในงานนะทุกคนนะฮะนะฮะก็จะมีส่วนหน่วยที่เป็นลงทะเบียนก็จะมีน้องติ๊กน้องต่ายนะที่เขามาลงทะเบียนนะนะฮะตอนนี้มีคนมาลงทะเบียนเยอะยังครับ
ก็มีพอสมควรค่ะมีทั้งสื่อมวลชนแล้วก็นักเล่า
อ่าก็จะมีทั้งสื่อมวลชน
ใช่
มีทั้งนักเล่า
ใช่ค่ะ
นะที่มาลงทะเบียนนะลงทะเบียนแล้วได้อะไร
ก็อันนี้
นี่มีได้สติกเกอร์นะคะได้น้ำมีสติกเกอร์
สติกเกอร์สองอัน
สองอันค่ะเป็นสติกเกอร์เดอะช็อคไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
แล้วก็มีขนมอลัว
อ่า
ของคุณ
เอลซี่ได้ยังเอลซี่บิลิฟได้ยัง
เนี่ย
เนี่ยให้น้องด้วยให้น้องด้วยให้หลานหน่อยให้หลานหน่อยให้หลานหน่อย
อาลัวอาลัวไม่
ขนมกินได้อาลัวลูกอาลัวอร่อยขนมลูก
มีสติกเกอร์
ขนมมานี่นี่อ่าขนมลูกขนมให้คุณแม่ด้วยลูกขนมกินได้ลูกอร่อย
อร่อยน้องกลัวลัว
น้องกลัวน้องกลัวเขาก็จะมีขนมอาลัวมีสติกเกอร์และมีน้ำเนาะนะครับโอเค
ใช่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อาสามใบเขาอยากเข้าเอาอยากเข้าเหรอ
เอาเข้ากับพี่เขาลูกป่ะ
เข้า
ป่าป่าเข้าลูกเอาโอเค อ่ะอันนี้คือในส่วนที่ลงทะเบียนนะอันนี้ก็มีครอบครัวของพี่ตั๊กบริบูรณ์นะครับก็มีเอลซี่มีบีลีพี่ตั๊กนะมาด้วยแล้วก็น้องๆที่เป็นอินฟูยูทูบเบอร์น้องๆนักเล่าครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยผมใช้ว่าเป็น เป็นสี่โซนก็แล้วกันนะโซนแรกคือโซนหน้าเวทีนี้ครับนะที่จะมีน้องๆมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันบนเวทีนะนะมีพี่ตั้มมีพี่ออสมีวีซ่ามีน้องต่ายทำหน้าที่พิธีกรครับมีส่วนที่เป็น exhibition นะที่เป็นของ The Shock เรานะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็จะมีรูปท่ารูปถ่ายติดวิญญาณมีตั้งแต่ The Shock เป็น The Shock มามีใครบ้างอันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็มีบ้านที่เป็นบ้านเนี่ยทั้งหมดห้าหลังจากห้าเรื่องเล่าในรายการนะก็มีห้องดับจิตนะมีโรงหนังขังวิญญาณมีสยองไร่อ้อยนะจากน้องนักเล่าเนี่ยเอามาเป็นบ้านผีครับแล้วก็มีบูธอาหารบูธอาหารเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือบูธอาหารนะบูธอาหารก็จะมีหลากหลายมากแต่ว่าทางทางงานก็บอกว่าอยากให้ร้านอาหารที่มาออกร้านเนี่ยช่วยแบบว่าเฮ้ยมีเมนูที่เกี่ยวกับผีหน่อยอ่าจะดีมากอย่างเช่นเรามีอลัวที่เป็นรูปเดอะช็อคอะไรอย่างเงี้ยนี่คือภาพโดยรวมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกันว่าเป็นยังไงนี่นี่นี่ซุปเปอร์สตาร์ก็มาซุปเปอร์สตาร์ก็มา นี่นี่คุณคิดว่าเขาจะมางานง่ายๆเหรอคุณเบียร์แต่มึงไม่ได้มางานกูหรอกกูรู้
มามามา สวัสดีครับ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 
<laughs> เบียร์ขอบคุณมากโอ้ย ขอบคุณมากเนอะ
อะไรครับ
เล่นหนังก็เก่งทำรายการก็ดี
โอ้
มาได้วันนี้เพราะใครพูดเลยมา
ฮะ
วันนี้คุณมาได้เพราะใคร
เพราะตัวผมเอง มาเชียร์พี่ป๋องพี่ป๋องมาเชียร์พี่ป๋อง
เบียร์ ขอบคุณมากเบียร์ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
อยู่แถวบ้านเลยอยู่แถวบ้านเลยใกล้บ้าน
ใกล้บ้านนะ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะ
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวเราก็ไปบ้านผีสิงกัน
ได้เลยครับ
น้องเบียร์น่ารักมากครับขอบคุณครับบัฟฟาโลแก๊ก ไอ้เรื่องที่เอามาทำเป็นบ้านผีสิงอย่างที่บอกไปก็คือมันคือเรื่องเล่าในรายการแล้วเราก็คัดมาก็คือพี่ป๋องก็คัดส่วนหนึ่งแล้วก็มิมาดีแล้วก็ทีมซีคอนก็จะเลือกฉะนั้นก็คือมันไม่ใช่นักเล่าคือเราก็เสียดายบางเรื่องที่มันมันน่ามาทำเป็นบ้านผีสิงแต่มันมันทำยากว่ามันมันมันอยู่ในป่าเงี้ยแม่งก็ทำยากก็เลยเลือกเรื่องที่มันสามารถจะมาทำได้จริงๆอย่างเช่นนี้อ่ะอย่างโรงหนังก็ทำได้บ้านมือสองทำได้โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยถูกเลือกมาในบางเรื่อง ขายด่วนเฮ้ย ไอ้คนนี้หลอกง่าย ไอ้คนนี้หลอกง่ายละ เราอยากได้คนอย่างเงี้ย เราอยากคนอย่างไอ้เบนซ์เนี่ย เออมันตกใจง่ายดีชอบ เข้ามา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  ไปหลังใหม่ต่อลงหนังนะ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  ลงหนัง เอ้ยวันนี้มาวันนี้ลูก
หนูมาต่อยมวยแล้วหนูเดินลงมา
เอาจริงเหรอตอนเมื่อไหน
เก่งหนูเดิน
อ๋อจะไม่เก่ง เออดีครับเออดีครับ
ผมกำลังไปหาผีใหม่อยู่นะจะได้เอา
แล้วหาแล้วมาเล่านะ
ได้ครับผม
คุณนี่หล่อมากตัวคุณหอมมากนะเนี่ย
เข้าไปด้วยพ่อเข้าไป พ่อเข้าไปเล่นบ้าน
นี่มาเข้าที่นี่เข้าเนี่ย
เข้าไหนอะเดี๋ยวเข้าไปด้วยกันดิ
นี่เข้าแก๊งเลยเข้าแก๊งเลยเข้าแก๊งเลย ไอ้ มาอะไร มึงจะบ้าเลยเนี่ย มึงมาตอนไหนเนี่ย มึงบ้าเหรอ ไอสัตว์ไอเหี้ย กูตกใจเลยไอ้สัตว์ มึงบ้าเหรอ
เมื่อกี้ผีเรียกพี่ป๋อง ผีเรียกพี่ป๋องนะ
ไอสัตว์ เหี้ยตอน
ตอนมันวิ่งเข้ามาใช่ไหมพี่ตะโกนเรียกชื่อเลยใช่ไหม
เออ เออไอ้เหี้ย จะเอามึงเป็นพรีเซนเตอร์ต่อไปนี้นะกูทำบ้านผีกูจะเอามึงเป็นพรีเซนเตอร์
ผิวเหรอพ่อผิว
มึงนี่สุดยอด มึง มึง
ให้ให้ร้อยเล่นล้าน
โอ้โห มึงกินทุก โอ้โห นี่แค่นี่แค่ทดลองนะทุกคนนะนะอันนี้ยังไม่ได้ทางการนะครับวันนี้พ่อป๋องเนี่ยพามาดูบรรยากาศเบื้องต้นกันแล้วกันกับงานเดอะช็อคเล่าเล่นหลอนครับที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ครับจัดทั้งหมดสองที่ด้วยกันครับที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับแล้วก็ซีคอนบางแคครับอยากให้ทุกคนนะเป็นแฟนรายการเดอะช็อคนะทั้งที่จะรู้จักกันมาหรือว่าจะเพิ่งรู้จักกันมาก็ตามแต่นะฮะวันนี้เดอะช็อคเราทำงานใหญ่จัดงานใหญ่เพื่อความสนุกตื่นเต้นของทุกคนอยากให้มากันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าเอานะคุณมาเหอะนะฮะกับราคากับความตื่นเต้นที่รออยู่นะคุ้มค่ามากๆกับเรื่องเล่าที่เอามาทำเป็นบ้านทั้งห้าหลังเนี่ยนะอย่างที่เรียนไปว่าที่ศรีนครินทร์เนี่ยก็ห้าหลังที่บางแคก็ห้าหลังและแต่หลังไม่ซ้ำกันเลยครับมันมีความตื่นเต้นน่ากลัวที่ลดหลั่นแตกต่างกันไปแต่รับรองว่างานนี้คุณได้กรี๊ดแน่ๆฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากรายการพ่อป๋องด้วยนะครับครั้งหน้านะเดอะช็อคของเราพ่อป๋องเรานั้นจะพาไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนั้นติดตามกันได้ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับยังไงขอบคุณด้วยอ่ะฝากไว้ด้วยกับลอตเตอรี่ plus นะฮะนก plus ก็ได้ไลน์ก็ดีซื้อง่ายทุกช่องทางฝากไว้ด้วยนะครับ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อันนี้คือน้ำตาจริงนะคะกรี๊ดออกมาคือแบบว่าสนุกสนานมากและคืออยากจะบอกทุกคนให้อ่านเรื่องย่อก่อนเข้าไปมันจะอินสุดๆเออแล้วถ้าแบบออกมาแล้วแบบอยากจะไปฟังเรื่องจริงก็ตามไปฟังได้เลยแต่ละเรื่องแต่ละราวแบบพรุ่งนี้เข้าโรงหนังกรี๊ดคอแทบแตกเรียกเสียงแหบเลยนะคะ
สนุกมากค่ะกับบ้านหลังนี้บอกได้เลยว่า โหดมันฮาจริงๆ
โอเค
มาพี่ป๋องสุดยอดมากันเยอะๆนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆหัวฟูแล้วค่ะ
หนูกรี๊ดตั้งแต่ต้นซอยอ่ะ โอ้บอกเลยคุ้มค่าบัตรมากทุกคนไปซื้อเถอะขอร้อง กลัว กลัว
เข้ากับพี่ป๋องด้วยพี่ป๋องด่าผียับเลย สนุกสนุกดีมากับเพื่อนน่าจะสนุกมากเลย
ตามหาใจตัวเองไม่เจอเลยครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงตรงข่าวหรือว่าตะตุ่ม
เต็มสิบกะโหลก
ผมให้สิบเลย
สิบ
สิบเลยครับ สิบเหมือนกันครับ
เอาไปครับสิบเหมือนกัน
ให้สิบเลยครับสิบสนุกดีหลอนมากครับ
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไง เป็นไง
คืนนี้น่าจะนอนผวาค่ะ หนูบอกเลยว่าดีมากทุกคนคุ้มมากไปซื้อเถอะบัตรอะขอร้อง น่ากลัวมากนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เข้าบ้านผีสิงแล้วเจอแบบพีคๆบอกเลยว่าต้องมา